ครับและนี่ก็คือตัวอย่างภาพยนตร์ของอาตมาฟ้าผ่านั่นเองครับและวันนี้แน่นอนครับสำหรับแฟนๆของรายการของเราครับเราจะมาล้วงลึกคำถามกับนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องนี้กันต้อนรับเลยครับน้องฝนพี่ป๊อปน้องคารีสาสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั บ
ับ
ฮัลโหล
ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Cinepop ของเรา
ค่ะ
เย่
เริ่มแรกเลยฮะ เล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟังสักนิดหนึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
รู้สึกเหมือนเราอยู่รายการพอดแคสต์ที่แบบว่า
โครงสร้างมันสวยงาม
ให้หนูเป็นต้นเรื่องก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
คืออย่างเห็นใน
ได้ครับ
teaser เนี่ย
อืม
ก็เห็นว่าฝนนะคะรับบทเป็นจวง ส่วนพี่ป๊อปเนี่ยรับบทเป็นหมอผีชื่อปักเป้าค่ะ
ปักเป้า
อืม
ได้เกิดความรักขึ้น แล้วก็เราก็ไปสาบาน เขาก็บอกว่าเขาจะรักหนูคนเดียว จะมีหนูคนเดียว
อือฮึอือฮึ
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ฟ้าจะผ่าแน่ๆก็จะเห็นในโปสเตอร์ว่าเฮ้ยมันจะผ่าแล้ว
ครับ
นี่เป็นต้นเรื่องค่ะ ก็คือคำสาบานเนี่ยเป็นต้นเหตุของเรื่องราวปั่นป่วนอย่างนี้
ทั้งหมด
ใช่สำหรับคู่ของเราค่ะ
ใช่ครับ
ครับ แล้วคารีสารับบทเป็นใคร
แล้วบทเป็นชาวบ้านสองอยู่ในชุมชน
<laughs> ชาวบ้านสอง
รับบทเป็นชื่อหวายค่ะ
ครับ character เป็นยังไงครับ
character ก็จะแก่นแก่นมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยผงผางปากดี
อืม อีกหนึ่งตัวละครที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลย
ค่ะ
พี่โอ๊ต
โอปราโมท
ครับ
เป็นพระ
เป็นลิงเล่นเป็นลิง
<laughs> จากโปสเตอร์คือเล่นเป็นลิง
อ๋อเหรอ เล่นเป็นพระจืด
ครับ
ซึ่งตัวพระจืดเนี่ยก็เป็นพระที่เป็นพระนักเทศน์
ครับ
แล้วก็เป็นพระสายตลก
อือฮึ
เขาก็จะมีแบบองคาพยพของเขาที่เป็นแบบพวกแก๊งน้องๆตลกคุณอาไทยเนี่ยครับมี
ค่ะ ค่ะเนี่ยในโปสเตอร์มีอาไทย มีพี่ต้นค่ะ
แล้วมีคุณจ้อยซึ่งเป็นลิงเนี่ยก็จะอยู่ไปด้วยกันแล้วก็แก๊งเนี่ยเวลาออกมาเนี่ยก็จะเป็นแก๊ง
ครับ
ตลกตลอด
อือฮึ
แต่ว่าความไม่ตลกมันเกิดขึ้นตรงที่อยู่ดีมันก็อยู่ดีพระจืดก็เกิดอาการประหลาดขึ้น
ครับ
ซึ่งเขาก็ไปสืบมาได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่ากรรมที่อีกคนหนึ่งทำไว้
อ๋อ
ซึ่งก็เป็นผม
อ๋อ
นั่นแหละครับ
ซึ่งก็มีความเกี่ยวเนื่องกันทั้งคู่
ใช่ครับ
ก่อบุญกรรมกันมา
อืม อืม
ใช่ตั้งแต่ชาติปางก่อน
ค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมพี่โอ๊ตถึงมารับบทเป็นพระ
อืม
คือ
เดี๋ยวหนูโทรไปถามแป๊บนึง
ในชีวิตจริงในชีวิตจริงที่พี่โอ๊ตจะเป็นคนแบบว่าเฮฮามาก
ค่ะ
ต้องมารับบทเป็นพระในเรื่อง
ครับ
แบบนี้พี่โอ๊ตเขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไหมครับ
น่าจะโกนผมเป็นอย่างแรกเลยดิ
ต้องโกนผมต้องมีการปลงผม
อ่า
ค่ะ
แล้วจำได้วันนี้มันโกนเหมือนมันแบบ วิดีโอคอลแม่ แม่อ้าวบวชไม่บอกแม่
บวช
ใส่ซองซะหน่อย
ไม่เหมือนช่วงถ่ายทำที่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นโปรเจกต์นี้อ่ะพี่โอเขาต้องแบบพยายามเก็บความลับ
อืม
ใส่หมวกใส่อะไร
ของโปรเจกต์เอาไว้ว่าเฮ้ยทำไม
อ๋อ
คิ้วผมไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ได้
ความยากง่ายครับของภาพยนตร์เรื่องนี้ของทั้ง3คนเป็นไงเอาเริ่มที่ฝนก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ ของหนูด้วย character เนี่ยมันไม่ได้แบบยากมากของหนูก็จะรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนในเรื่องที่ใช้ชีวิตสบายที่สุด
ครับ
เพราะว่าไม่ต้องมีเจอสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เคยทำงานกับพี่ยอดมาหลายเรื่องแล้วก็ค่อนข้างจะ
อ๋อ
happy แล้วก็พี่เอกพุ่มกับก็คือแบบใจดีมากๆ
อืม
ของหนูเนี่ยชิลๆไป
ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก <laughs> พี่ป๊อปครับ
ความลำบากอยู่แถวๆนี้มากกว่าค่ะ
ผมก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของฝนเลย
ครับ
ค่ะ
ฝนเนี่ยเป็นฝั่งเวลาเราเจอฝนเราจะเจอแบบซีนสบายๆในห้อง
น่ารักน่ารัก
อืม
เดินแบบนุ่งนิ่งนุ่งหนิง
ครับ
แต่พอสมมติผมเจอคาริสาเจอคุณโอ๊ตปราโมทย์เจอลิงเมื่อไหร่เนี่ยทุกอย่างเหมือนแบบ
ถาโถม
วิปริต บรรยากาศจะวิปริตขึ้นมาทันทีไม่ว่าจะเป็นแบบ
ครับ
location ที่มันจะต้องเดินไปเป็นแบบครึ่งชั่วโมงขึ้นลงเขาแบบโอ้โห
อืม
แล้วก็ไปอยู่บนเหวขึ้นสลิง
ค่ะ
ทำ CG green screen อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันแบบ
ครับ
มันถาโถมกันไปหมดแต่ว่ามันก็จะเป็นความสนุกที่จะพาตัวเราเองไปสนุกแบบนั้นนะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ผมว่าด้วยความที่มันเป็นเพื่อนที่สนิทกันอยู่แล้วอะเวลามันไปเจออะไรตลกเจออะไรประหลาดประหลาดก็ตลกตลกก็จะแบบเดินมาถึงผมก็จะจูงมือกันสองคนเดินมาพี่ยอด ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ไม่มาแล้วนะ
<laughs> ครับของคาริสาครับ
ก็ของหนูน่าจะเป็นยากเรื่องบท ที่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็
ใช้ skill ส่วนตัว
ใช้ skill แบบว่า
ยังไงยังไง
ที่จะต้องทำเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเล่นไม่เคยทำดีกว่าหมายถึงว่าสิ่งที่เจอในเรื่องนี้แล้วก็ไม่เคยขึ้นสลิงหรือเจอเอฟเฟกต์แบบอะไรแบบเนี้ยในละครมาก่อนเนี้ยก็เพิ่งจะเป็นเรื่องแรกที่ทำไม่เคยกระโดดลงไปในคลองอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี้ก็ได้ทำเลย
อืม คือภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนว่าได้รับความบันเทิงอยู่แล้ว
ค่ะ
ความสนุกสนานแน่นอน นอกจากความสนุกสนานความบันเทิงแล้วเนี่ยมีอะไรฝากให้กับคนดูอีกครับ
สมมุตินะว่าคุณอยากมาดูเรื่องนี้แบบเพื่อเอาสาระ
อืม
คุณอาจจะไม่ได้สิ่งนั้นไป คือมันแต่ว่ามันเหมือนกับ
มีข้อคิดไหมข้อคิด
อ้าวข้อคิด
สมมติว่าเรากินผัดกะเพราเราต้องการความอร่อยจากมันอ่ะเราต้องการ
ครับ อือหือ
แต่ว่ามันก็จะมีใบกะเพราที่เป็นแบบ เนี่ยวิตามินมั้ง เป็นกากใยไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
ซ่อนอยู่ อ่าอ่าอ่า
ซึ่งมันมีซ่อนอยู่
ครับ
ถ้าคุณจะหาเจอก็จะเป็นสิ่งที่เรายินดีกับมันด้วยแต่หาไม่เจอคุณจะได้ความสนุกแน่นอน
<laughs> อ่า
เรื่องบาปบุญคุณโทษมันมีอยู่แล้วในเรื่องนี้
ครับ
มันจะขมวดให้เห็นว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
กรรมอ่ะที่มันต้องติดตามตัวเราเองอ่ะ มันเพราะอะไร
อืม
อืม
มันมีเหตุและผลของมัน
มีฝั่งครอบครัวของพระจืด
ใช่ครับ
ที่จะเล่าในมุมว่าแบบเฮ้ยการที่แบบคนคนหนึ่งเขาจะเลี้ยงลูกให้เป็นคนแบบเนี้ยแล้วมีเสียงนินทาต่างๆแล้วมันเอฟเฟกต์ยังไงกับครอบครัวเขาหรือว่า
อือหือ
แล้วเขาจะจัดการกับมันยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็มีมุมดราม่าแฝงเอาไว้เหมือนเวลาพี่หาลูกชิ้นที่อร่อยในก๋วยเตี๋ยวน้ำ
<laughs> อีกแล้ว เริ่มหิวกันแล้วนะน่าจะเริ่มหิวกันแล้ว <laughs> เปรียบเทียบกับอาหาร
ค่ะ
อ่ะให้คาริสาบอกคนดูหน่อยว่าทำไมต้องมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้
หนูว่าภาพยนตร์เรา on ช่วงเมษาพอดีนะคะแล้วก็เป็นช่วงเรียกว่าคนไทยอ่ะมันก็เป็นวันหยุดปีใหม่ไทยที่ทุกคนจะได้อยู่ด้วยกันในครอบครัวอะไรเงี้ยใครไปทำงานต่างจังหวัดก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันหนูรู้สึกว่าความสุขแบบนี้เราไม่ได้อยากดูคนเดียว
อืม อืม
เราอยากดูกันเป็นกลุ่มอยากดูกับครอบครัวอยากดูกับคนรักพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนะแล้วอยากมานั่งหัวเราะรวมกันพอออกจากโรงแล้วก็มานั่งพูดกันว่าเฮ้ยใครเป็น character ไหนในหนังเรื่องนี้แล้วความชาวบ้านความมีพระอยู่ในเรื่องลิงหรือสัตว์หรือความเชื่อต่างๆที่อยู่ในเรื่องนี้ทุกคนยิ่งพูดกับครอบครัวยิ่งสนุก
อืม
อื
ต้องบอกว่าภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์ตลกอยู่คู่กับคนไทยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับการทำงานแต่ต้นปีมาพักครึ่งปีเนาะช่วงเมษามาดูภาพยนตร์ไทยสนุกๆกันอยากให้พี่ป๊อปเชิญชวนรายการแฟนๆของเรามาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ค่ะ
คือเชิญชวนเลยครับอย่างที่คาริสาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขช่วงเวลาแห่งครอบครัวแล้วก็ หนังเรื่องนี้เราทำมาเพื่อเสิร์ฟความสนุกอะ
ค่ะ
ครับ
เสิร์ฟบรรยากาศในการดูร่วมกันเพราะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนที่มา
อืม
สิ่งที่ได้กลับไปแน่นอนมันคือความสนุกความตลกความ แน่นแฟ้นก็คืออยากให้นั่นแหละครับมา
ครับ
ร่วมสนับสนุนภาพยนตร์ไทยซึ่งกันและกันแล้วก็เราเองก็ตั้งใจทำเต็มที่ทางทีมงานที่เป็น
ครับ ครับ
post production ทำงานทุกอย่างมาก็ตั้งใจเต็มที่หลังนอกจากจะมีพวกเราแล้วยังมี CG ที่ผมเชื่อว่าจะเป็น
ค่ะ
CG ทุกคนพูดถึงแน่นอน
อืม
ค่ะ
เอาล่ะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับ6 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์อย่างแน่นอนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทั้ง3คนน้องฝนพี่ป๊อปน้องคาริสาด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุย
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
กับเรา ห้ามลืมนะครับอาตมาฟ้าผ่า6
ะ
เมษายนนี้ครับ